สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel อร่อยพุงนะครับ ในที่สุดนะครับ ช่องของเราก็มีซอสกะเพรา เป็นของตัวเองนะ ก็เป็นซอสกะเพราแบรนด์อร่อยพุงนะฮะ ที่เห็นแอดหายไปหายหน้าหายตาไปพักใหญ่นะ ก็แอบไป ปั้นซอสกะเพรามานะครับ ซึ่งติดปัญหาค่อนข้างนานเลยทีเดียวนะ ก็ เสียเวลาไปเกือบสองปีนะครับผมก็จะได้สูตรนี้มานะครับ ก็ เปลี่ยนโรงงานไป สองสาม รอบนะครับผม โอเค ในที่สุดก็ได้ตัวที่เราคิดว่าอร่อยมากๆนะฮะ ใครทำก็อร่อยละ วันนี้เราใช้หมูสับนะครับ สามขีดนะฮะ สามร้อยกรัมนั่นเองนะครับผม ตัวนี้จะเป็นซอสกะเพราสูตรโบราณนะฮะ เป็นซอสกะเพราพริกแห้ง เผ็ดปกติหรือว่าเผ็ดกลางๆนะครับผม ไม่ได้เผ็ดมาก ถ้าใครชอบเผ็ดมากเนี่ย ให้ใส่ พริกสับนะ หรือว่าพริกแห้งโขลกลงไปเพิ่มได้นะครับผม ตัวนี้เราใช้เนื้อสัตว์ หนึ่งร้อย กรัมต่อซอส หนึ่ง ช้อนโต๊ะแค่นั้นเองนะฮะ ประหยัดมากๆ ราคาต้นทุนซอสต่อ หนึ่ง จานก็ อยู่ที่ประมาณ ห้า บาทนะ ถ้าใครซื้อเยอะก็จะลดลงมา สี่ บาทกว่านะครับ สี่ บาท สาม บาทนะ ประมาณนี้ โอเค เดี๋ยวเรา มาทำผัดกะเพราหมูสับให้ดูดีกว่านะ จากซอสกะเพราอร่อยพุงนะครับผม เราผัดหมูนะ ยีหมู ผัดกับกระทะนะครับผม ไม่ต้องใส่น้ำมันก็ได้ เพราะว่าในตัวหมูสับเนี่ยจะมีมันหมูแทรกอยู่แล้วนะฮะ ผัดให้สุกสักประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ถ้าใครอยากให้หอมกลิ่นน้ำมันนะ ใส่น้ำมันลงไปสักหนึ่งช้อนก็ได้นะครับผม อันนี้หมูสามขีดนะครับ เราก็จะใช้ซอส กะเพราสูตรเข้มข้น สาม ช้อนโต๊ะนะครับ แล้วก็ใส่น้ำเปล่าลงไปเพิ่มอีก สาม ช้อนโต๊ะนะฮะ เพราะจะ เพราะว่ามันจะได้ผัดง่ายนะครับ แต่ถ้าใครชอบแห้งๆก็คือใส่แค่ซอสอย่างเดียวได้เลยนะครับผม นี่นะครับ เห็นไหม เห็นเนื้อซอสไหมครับ นี่อันนี้เราปรุงมาให้เรียบร้อยแล้ว ไม่ต้องปรุงอะไรเพิ่มแล้วนะฮะ ใส่พริกแห้ง ใส่กระเทียมลงไปเรียบร้อยแล้วนะครับ โอเค ขูดซอสลงไปให้หมดนะครับ ถ้าโดยส่วนตัวแล้วคือพ่อครัวนะ ก็จะใช้ใส่น้ำไปด้วยนะ มันจะทำให้ผัดง่ายนะครับ หมูเราจะ จะฉ่ำๆหน่อยนะครับผม ถ้าใครชอบให้แห้งก็ผัดจนมันแห้งนะครับ อ่า โอเค หลังจากเติมน้ำ กับซอสลงไปนะ ก็ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันนะฮะ กระดกกระทะนิดนึงก็ได้ ใครไม่ถนัดก็ใช้ตะหลิวใช้ ทัพพีนะครับ คนๆเอาได้ ผัดให้ซอสมัน ทั่วถึงนะกับ เนื้อเนื้อหมูของเรานะครับผม เสร็จแล้วเดี๋ยวตอนสุดท้ายพอรู้สึกว่าได้ความแห้งในระดับที่ต้องการแล้วเราก็ใส่ใบกะเพราลงไปนะ หมูหนึ่งร้อยกรัมก็ใส่ใบกะเพราไปสักหนึ่งหยิบมือนะฮะ ถ้าสามร้อยกรัมเราก็ใส่ประมาณสักสามหยิบมือนะครับผม อันนี้เป็นสูตรแบบตอนที่แอด ทำขายในร้านนะครับ โอเคโอ้ยกลิ่น หอมมาก กลิ่นดีมากๆนะครับผม บอกเลยว่าสูตรนี้นะใครทำก็อร่อยทำง่ายๆง่ายมากๆนะใครเดินทางบ่อยหรือว่าอยู่ต่างประเทศนะครับ ไม่ถนัดทำครัวอยากมีซอสดีๆติดครัวไว้สักขวดก็ ลองนะครับแนะนำให้ลองนะแอบบอกเลยว่า <laughs> กว่าจะได้ขวดนี้มาใช้เวลาถึงสองปีนะครับผม นี่นะฮะสีสันหน้าตาน่ารับประทานมาก ใส่ใบกะเพราลงไปนะฮะ รอให้ใบกะเพราสลบนิดนึงนะก็ปิดแก๊สได้เลยนะครับผม ที่เหลือก็ดาวไข่ไข่เจียวก็ได้นะตักข้าวสวยร้อนๆมารอได้เลยนะครับ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราไปเอาจานมานะครับ จัดจานกันเลยดีกว่านะครับผม เทลงจานได้เลยนะครับโอ้ยร้อนๆกลิ่นหอม ยั่วน้ำลายมากๆนะครับผม ก็ถ้าใครสนใจนะครับซอสเดี๋ยว พ่อครัวนะฮะจะเอาลิงก์มาแปะไว้ให้ใน description นะครับกับในคอมเมนต์ใน YouTube นะครับผมยังไงก็ฝากซอสกะเพราของอร่อยพุงไว้ด้วยนะครับสวัสดีครับ